เขากล้าที่จะทำอะไรแก้ปัญหาเนี่ยได้ด้วยตัวเองโดยที่จะไม่ขอความช่วยเหลือจากใคร ความรักสำหรับผมกับเบสเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็คือความ
อืม ความรักเป็นไงบ้างช่วงนี้อา
ตอนนี้ใช่ไหมครับตอนนี้ก็ happy ครับ happy คือเหมือนที่ทุกคนเห็นเนาะคือผมก็ได้ฟังมาแล้วแหละนะก็มีข่าวเรื่องอะไรคู่รักหมดโปรมีอะไรอย่างงี้บ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม เออใช่ๆ
คือผมก็อยากบอกงี้นะคืออยากบอกว่า สุดท้ายอะผมอยากให้มองว่าความรักสำหรับผมกับเบสเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็คือความมันก็คือคู่รักธรรมดาคู่หนึ่งนะมันก็คือคนธรรมดาคนหนึ่งถึงแม้จะเป็นดาราก็ตาม
อืม ค่ะ
ซึ่งเอ้ยผมดีใจนะที่มีคนที่ความรักของผมครั้งเนี้ยมีคนที่เข้ามาชื่นชอบด้วยมีคนเข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วย
อา แฟนๆถือว่าเยอะเลยค่ะ
ใช่ผมดีใจมากๆแล้วก็ บางคนอาจจะบอกหมดโปรไปแล้วคือผมอยากให้มองอย่างนี้คือเมื่อก่อนนะคือเมื่อก่อนเนี้ย ด้วยสถานการณ์โควิดเนาะผมกับเบส
เออ
พอโควิดละครก็ถ่ายไม่ได้เราก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมากมากๆเลย
ค่ะ
แต่ตอนเนี้ยมันเป็นสถานการณ์ที่มันดีขึ้นแล้ว
อืม
เราก็ต่างคนต่างมีละครผมก็ทำงาน7วันเลยละครสองสามเรื่อง
ค่ะ
เบสก็มีละครแล้ว ก็มี YouTube ที่ต้องถ่ายพอผมว่างน้องก็ไม่ว่างพอน้องว่างผมก็ไม่ว่างมันทุกคนก็เลยอาจจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมมันไม่เหมือนเมื่อก่อนทำไม moment อะไรอย่างเงี้ยมันหายไปแต่จริงๆแล้ว
เออ ค่ะ
เนี่ยเหมือนที่ผมบอกนะมันก็เป็นเหมือนคู่รักธรรมดาทั่วไปเนาะ
อืม
จริงๆเราก็มีแหละแต่เราก็อาจจะไม่ได้ถ่ายให้เห็นในทุกๆวันอะไรเงี้ยคนหรือช่วงนี้มันไม่ใช่มันทำงานคนก็เลยอาจจะไม่ได้เห็น
ทำงานหนักเลยเนาะ
moment เหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเคลียร์ชัดแล้วนะคุณผู้ชมขา
ไม่แต่ผมดีใจจริงๆนะ
เรื่อง <chuckles> แฟนๆเป็นห่วงอืม
คือ ใช่ ผมดีใจจริงๆคือบางคนที่ผมเห็นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมรู้สึกโชคดีมากที่ความรักของผมครั้งเนี้ย มีคนเข้ามาชื่นชอบ
อืม
ถึงแม้จะมีบางคนที่รู้สึกไม่ดีหรือว่าบางคนที่เคยชื่นชอบเราแล้วก็ไม่ชอบเราไปแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็ยังดีใจเพราะว่าครั้งหนึ่งผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยครั้งหนึ่งเขาก็เคยมาชื่นชอบเราผมไม่โกรธด้วยผมดีใจมากๆที่
ค่ะ
ผมเห็นเขาอะไรเงี้ยมางาน มายิ้มกับเรา
เออ
มา ผม entertain อะไรเขาก็เล่นไปกับเราเงี้ยผมดีใจด้วยซ้ำ
หรือว่าตอนนี้ประทับใจ moment อะไรเกี่ยวกับเบสบ้างคะที่แบบว่าเออเติมเต็มความรักให้เราอะไรอย่างเงี้ย
คือผมประทับใจน้องอย่างหนึ่งครับคือผมดูรายการแฉเนาะคือรายการแฉ
ค่ะ
แล้วผมก็ มองย้อนกลับไปนะคือตอนนั้นผมก็ที่น้องบอกว่าเรื่องลอตเตอรี่นะเรื่องลอตเตอรี่แล้วก็ที่น้องเขาต้องจ่ายตังไปอะไรเงี้ยคือเราก็มองย้อนกลับไปว่า
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยเราก็อยู่ข้างๆเลยอย่างเงี้ยคือ คือเราก็เป็นห่วงนะคือเป็นห่วงแล้วก็สงสาร
อืม
แต่สิ่งที่มันมากกว่าคำว่าเป็นห่วงและสงสารคือผมชื่นชมนะ
อืม
ผมชื่นชมมากๆเลยว่า คือปัญหาที่น้องเจอมันไม่ใช่ปัญหาที่เด็กอายุ 21 22 ควรจะได้เจอ
<chuckles> หรือว่าอาๆๆ
ผมรู้สึกอย่างเงี้ยแล้วผมเลยรู้สึกว่า เฮ้ยน้องแก้ปัญหามันได้ดีแล้วน้องไม่เคยมาพูดกับผมเลยนะว่าขอยืมเงินหน่อยพี่ช่วยหนูไหม
ค่ะ อืม
ถึงแม้น้องจะไม่ขอถึงแม้ผมจะหยิบยื่นไปให้โดยที่น้องไม่ขอผมเชื่อว่าน้องก็คงจะไม่เอา
อืม
เพราะผมรู้สึกว่า เด็กคนนี้ ผมมองไว้ไม่ผิดว่า เขาเก่ง
อืม
และเขากล้าที่จะทำอะไรแก้ปัญหาเนี่ยได้ด้วยตัวเองโดยที่จะไม่ขอความช่วยเหลือจากใคร ผมเลยรู้สึกว่าผมชื่นชมกับสิ่งที่น้องเจอในสิ่งที่เด็กอายุ 21 22 ควรเจอมันน่าชื่นชมมาก
อืม